ออกไปในนาชาวบ้าน ก็ไม่เอาไปบำบัด ถ่ายรูปไปให้ดูมาร้องเรียนถึงที่อบตก็ไม่มีใครดำเนินการให้ พวกเราถึงต้องมาทำอย่างนี้ เพื่อไม่ให้ลูกหลานในอนาคตพวกผมด่าพวกผมว่าไม่ปกป้องให้เขา เพราะว่าผู้ใหญ่ในอดีตเมื่อ 30 ปีที่แล้วไม่ปกป้องให้พวกเรา เราก็ตำหนิเขาแล้ว ซึ่งเขาเองเขาก็ต้องรับกรรมตรงนี้ว่าโดนพวกเราตำหนิ แต่พวกเราในอนาคตก็ไม่อยากให้ลูกหลานมาตำหนิพวกเราว่าไม่ปกป้องให้ลูกหลานในอนาคต เพราะพิษภัยจากการเผาขยะเนี่ยมันรุนแรงครับ ซึ่งในประเทศไทยก็ยังไม่มีหน่วยงานไอ้โรงงานไหนที่ว่าสามารถ จะลดมลภาวะจากขยะได้ถึง 100% เราก็รู้กันอยู่ใช่ไหมฮะ เพราะนั้นคนบ้านหวายไม่ใช่ว่าไม่มีปากไม่มีเสียง ไม่ใช่คนโง่นะฮะ เขาไม่เคยต่อต้านอะไรเลย แม้กระทั่งหอมราคาตกก็ไม่เคยไปปิดถนนเรียกร้องมันอย่างกับ ที่อื่นที่เขาทำกันเอาข้าวโพดไปเทเอานมไปเท เราไม่เคยทำกันเลย แต่ขยะเนี่ยเรารับไม่ได้จริงๆ ก็อยากจะให้สื่อเป็นตัวแทนเรา เพราะว่าสื่อทางสายที่จะทำบ่อขยะโรงไฟฟ้าขยะเนี่ยออกสื่อมาตลอดว่า ชาวพะเยาจะได้เฮแต่ไม่ได้มาถามพวกเราเลยว่าเฮ้ยคุณเดือดร้อนไหม ตามหลักก่อนที่จะทำอะไรมันต้องมาประชาคมว่าท่านยอมรับได้หรือเปล่าใช่ไหมครับ ไม่ใช่สรุปกันอย่างนั้น เมื่อเราเห็นข่าวมาเราก็ต้องรวมกลุ่มอย่างนี้นะ ไม่ได้คิดว่าจะทำให้ประเทศชาติเดือดร้อนนะครับ ผมชื่อเสรีฮะ มีพลจิต อยู่ตำบลตำปะหวายหมู่ 11 ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่บ่อขยะอยู่หน้าบ้านผมรัศมีไม่ถึง 300 เมตรครับ รัศมีนะครับ ผมจึงต้องทำนะฮะ ครับขอบคุณครับ
คือขยะนี่มันเป็นอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอแสดงความคิดเห็นนิดนึง คือพี่น้องจำปาหวายเดี๋ยวนี้มันไอ้โรงงานขยะนี่มันอยู่ใกล้ชุมชนเกินไป จำปาหวายนี่มีที่รกร้างว่างเปล่า มากจำปาหวายจะขอย้าย ออกจากนี่ไปสักไอ้6-7 กิโลก็ทำได้ ถ้าทางการให้ความร่วมมือหลายฝ่ายใช่ไหมเจ้าหน้าที่เทศบาล ที่ดินป่าไม้พวกนี้นะทำได้ ถ้าย้ายออกไปห่างจากชุมชนนี่เราไม่กระทบสักอย่าง แต่ตัวนี้ที่มีปัญหาใกล้ชุมชนเกินไป เราคิดถึงลูกถึงหลานอนาคตที่จะเกิดมาต่อไป
ครั้งแรกนะฮะ
จากผลกระทบ
จะเอาเตาเผาที่ไม่มีคุณภาพมาให้หมู่บ้านเราเราก็
การนี้
ท้วงไปทีแล้วนะไปถึงที่ประชุมอำเภอก็เลิกล้มไป แล้วอีกไม่ถึง2 เดือนเนี่ย มีโรงไฟฟ้านี่ขึ้นมาโดยทำ MOU กันเลย ไม่เคยมาถามประชาคมเลยนะคุณคิดดูแล้วกัน มัน เดือดร้อนขนาดไหนฮะ
นี่
อ้าวพอละพอละเนาะ ออกละพอละ
ออกว่า
ผู้ใหญ่รับทราบเราแล้วนะผู้ใหญ่รับทราบเราแล้ว
ใพอละ
เขาคงไม่บิดเบี้ยวเดี๋ยวเขามีอะไรเขาคงจะบอกเราอีกว่าอยู่ที่ไหนนะ
เอาชูมือเฮหน่อย
อ้าว